สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ English Open สองพันยี่สิบสาม รอบ สามสิบสอง และรอบ สิบหก คน วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ The Brentwood Centre เมืองเบรนท์วูด ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง มาร์ค เซลบี้ เอาชนะลูก้าเบเซล เก้าต่อหก เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด มาร์ค เจ วิลเลียมส์ แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลการแข่งขันวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบ สามสิบสอง คนใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม ชางอันดาเอาชนะอิเลียสเลเซอร์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ชางอันดาผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซูลิแวนกับซือเจฮุย อาลีคาร์เตอร์เอาชนะเจนสันเคนดิก สี่ต่อศูนย์ เฟรม อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจยูหลงกับซันเดอร์สันแลม โจยูหลงเอาชนะซันเดอร์สันแลม สี่ต่อศูนย์ เฟรม โจยูหลงผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ ลูก้าเบเซลเอาชนะมูฮัมหมัดอาซิฟ สี่ต่อศูนย์ เฟรม ลูก้าเบเซลผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างตินจิ้งฮุยกับแกรี่วินสัน รอนนี่โอซูลิแวนเอาชนะสีเจอฮุย สี่ต่อสอง เฟรม รอนนี่โอซูลิแวนผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับชางอันดา หลิวฮองยูเอาชนะคริสเวกกิน สี่ต่อสาม เฟรม หลิวฮองยูผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเจวิลเลียมส์กับดิแลนเอเมรี่ มาร์คเจวิลเลียมส์เอาชนะดิแลนเอเมรี่ สี่ต่อสอง เฟรม มาร์คเจวิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับหลิวฮองยู ติงจิ้นฮุยเอาชนะแกรี่วินสัน สี่ต่อสอง เฟรม ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับลูก้าเบเซล รอบ สิบหก คนใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม มาร์ตินโอดอนเนลเอาชนะเหอกัวเฉียง สี่ต่อสอง เฟรม มาร์ตินโอดอนเนลผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินส์กับโอลิเวอร์ไลส์ จอห์นฮิกกินส์เอาชนะโอลิเวอร์ไลส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โดยจอห์นฮิกกินส์แทงเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต้ม เป็น century break ครั้งที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด แซงขึ้นนำเป็นผู้แทงเบรกสูงสุดของรายการ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม จอห์นฮิกกินส์ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับมาร์ตินโอดอนเนล จัดทำเอาชนะหยวนซี่จุน สี่ต่อสองเฟรม จัดทำผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างริกกี้วอร์เดนกับแมทธิวเซลต์ แมทธิวเซลต์เอาชนะริกกี้วอร์เดน สี่ต่อสามเฟรม แมทธิวเซลต์ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับจัดทำ ชางอันดาเอาชนะลอนนี่โอซูลิแวน สี่ต่อสองเฟรม ชางอันดาผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาลีคาร์เตอร์กับโจอยู่หลง โจอยู่หลงเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สี่ต่อหนึ่งเฟรม โจอยู่หลงผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับชางอันดา หลิวฮองยูเอาชนะมาร์คเจวิลเลียมส์ สี่ต่อสามเฟรม หลิวฮองยูผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างติงจิ้นฮุยกับลูก้าเบเซล ติงจิ้นฮุยเอาชนะลูก้าเบเซล สี่ต่อสามเฟรม ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับหลิวฮองยู และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม จอห์นฮิกกินในนัดที่เอาชนะโอลิเวอร์ไลส์ สี่ต่อสองเฟรมรอบ สิบหก คน ผู้ตกรอบ สามสิบสอง คนรับเงินรางวัล สี่พันห้าร้อย ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนรับเงินรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์หรือประมาณ สี่แสนหกหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ